อัปเดตสถานการณ์ล่าสุดก่อนเดินทางกลับประเทศไทยนะคะ คืนนี้ได้รับ message ประมาณ สาม ข้อความนะคะ จาก Thailand Pass Service Update นะคะ ส่งมาเอาอันที่อัปเดตล่าสุดเลยละกัน ตอนประมาณตีห้าของสหรัฐอเมริกานะคะ มีข้อความส่งมาบอกว่า Thailand Pass Urgent Service Update ประกาศจากนายกรัฐมนตรีนะคะ บอกว่า we will stop ตอนแรกบอกว่า we will stop offering service for test and go for all province in the next one hour นะคะ แล้วก็บอกว่าขออภัยมาณโอกาสนี้ ข้อความนี้มาตอนตีสี่นะคะ หลังจากนั้นอีก สอง นาทีตีห้าก็มีmessage ตามมาเลยว่าประกาศนะคะ Thailand Pass will close for the new test and go and sandbox application except Phuket Sandbox start from เที่ยงคืนวันที่ ยี่สิบสอง ถึง further notice คือเมื่อไหร่ไม่รู้
อืม
อืม ไม่ได้กำหนดนะคะหมายความว่าเขาปิดรับการขอ
ตั้งแต่วัน
คิว อาร์ code ของ Test and Go นะคะ แล้วก็ยังสามารถเปิด เอ คิว เนี่ย ยังสามารถขอได้ เอ คิว คือการกักตัว สิบสี่ วันนะคะ ไอ้ Test and Go นี่หมายถึงว่าไปถึงแล้วก็พักโรงแรมหนึ่งคืน แล้วก็ Test อาร์ ที พี ซี อาร์ และหลังจากนั้นก็เอ่อ test แบบ เอ ที เค เองที่บ้านนะคะ อันนี้คือณตอนนี้ปิดรับอย่างถาวร แต่ยังเปิดรับ sandbox ของภูเก็ต แล้วก็รับคนที่สามารถกักตัว สิบสี่ วันนะคะ ก็ยังสามารถยื่นขอ Thai Pass ได้นะคะ รายละเอียดเขาก็มีว่าข้อหนึ่งที่เขาประกาศมานะคะ Applicant who have received their Thailand Pass คิว อาร์ code can enter Thailand under the scheme they have registered ก็คือคนที่คนที่ได้ คิว อาร์ code แล้วก็คือยังสามารถเข้าประเทศได้ในข้อตกลงเดิม คือเราโชคดีมากเราได้มาแล้ว ฉิวเฉียด แล้วก็ข้อ สอง คือคนที่ลงสมัคร
คนที่ลงสมัครไว้ แต่ยังไม่ได้รับ คิว อาร์ code ต้องรอ Thai Pass ก่อนต้องรอ ถ้าถ้าผ่านแล้วก็ยังสามารถเข้าได้ข้อที่สาม
นั่นแหละ อือฮึ
New application will not be able to register the test คนที่สมัครใหม่หลังจากนี้ไป จะไม่สามารถได้รับได้รับสิทธิ์ อืม
หมายถึง Test and Go นะ แล้วก็
อืม นอกจาก Sandbox
Sandbox นอกจากเป็น Sandbox ของภูเก็ต
ภูเก็ต
แล้วก็ข้อ สี่ เมื่อกี้ข้อ สาม ใช่ไหม
อืม
ข้อ สี่ คือ passenger who will arrive in Thailand under Test and Go and Sandbox program must undergo their second COVID test using R T P C R technique
แล้วก็ไม่ใช่ เอ ที เค
uh, not A T K self test At the government
Design Facility
designated facility no additional cost หมายถึงว่าคนที่ได้สมัคร Test and Go ไปแล้วก็คือต้องตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ ถึง สอง ครั้ง แล้วก็ครั้งที่ สอง เนี่ย ก็คือตรวจกับรัฐบาลไม่ต้องมีค่าใช้จ่าย
เพิ่ม
เพิ่มนะคะ อันนี้เป็นข้อความที่ส่งมา confirm เราตอนตีสี่ห้าสิบแปดนาทีนะคะ แล้วหลังจากนั้นตอนเวลาบ่ายสองซึ่งเป็นน่าจะเป็นตีสองของประเทศไทยก็มีข้อความมาอีก Service Update we have disabled book request for the following option นะคะ เราไม่ไม่สะดวกที่จะให้คุณจองดังต่อไปนี้คือ all test and go คือณตอนนี้สถานการณ์ test and go บ้านเราคือยกเลิกทั้งหมดนะคะ แล้วก็ Sandbox Package for Bangkok พัทยา สมุย กระบี่ พังงา Sandbox Sandbox ของกรุงเทพ พัทยา สมุย กระบี่ พังงา คือไม่สามารถทำได้แล้ว ก็คือตอนนี้ Sandbox ได้แค่ภูเก็ต Sandbox คืออะไร Sandbox คือกักตัว เจ็ด วันนะคะ You may still book เอ คิว and Phuket Sandbox for now นั่นก็คือ เอ คิว ก็คือกักตัวที่กรุงเทพ สิบสี่ วัน Sandbox ก็คือกับกักตัวที่ภูเก็ต เจ็ด วัน เท่านั้นเอง For Thailand Pass Service we are no longer accepting case unless you have an existing pending application here หมายถึงว่า
นอกจากคุณจะได้ขอ apply ไว้แล้วรอผลตรวจกับ
อืม
ผลผลตอบกลับ
โอเค ก็ตามนั้น แล้วก็บอกว่า we will also continue to offer Thailand Pass Service for เอ คิว and Phuket Sandbox ก็คือตอนนี้สำหรับใครที่จะเดินทางกลับประเทศไทย มี สอง ทางเลือก เอ คิว ก็คือกักตัว สิบสี่ วัน หรือ Phuket Sandbox สองตัวเลือกนะคะ ไม่ใช่ว่าเดินทางเข้าไม่ได้เลย แล้วก็บอกว่าขอโทษในความไม่สะดวกมาณที่นี้ โอเคค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมและรับฟังมาอัปเดตข้อมูลให้ทราบกัน วิธีสมัคร Thailand Pass อัดไว้แล้วแต่ยังไม่ได้ลง แต่ได้รับข่าวช็อกวงการมาซะก่อน ขออนุญาตลงคลิปนี้ก่อนนะคะ ก่อนจากกันอย่าลืมติดตาม กดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้นกด้วย แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย